อ่ะข้อที่5นะฮะ เขาบอกว่านักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีจำนวน40คน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 32.5 คะแนน บอก n มาอ่ะพี่ค่อยๆเขียนก็ได้ n เท่ากับ40 x bar เท่ากับ 32.5 เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ ต่อมาพบว่าอ่านคะแนนผิดไปคนหนึ่ง จำนวนคือ28แต่อ่านผิดเป็น 2.8 โอ้อ่านผิดเยอะนะเนี่ย คะแนนเฉลี่ยที่ถูกต้อง จะต้องมากกว่าเดิมกี่คะแนนเขาถามหาว่ามากกว่าเดิมกี่คะแนน ข้อนี้คือตัวอย่างข้อ2เลยเพียงแต่ว่าถามให้มันยากขึ้นนิดเดียวนิดเดียว ต้องการให้ใบ้เพิ่มไหมหรือว่าจะลงมือทำเลย นะ ต้องการให้พูดเพิ่มไหมหรือว่าทำเลย
ก็ได้เลยครับ
อ่ะทำเลยใช่ไหม อ่ะข้อนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเคยทำเนาะ คือ ทีแรกก็ต้องตั้งสูตรมาก่อนว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n แต่ว่าเอา n ย้ายมาคูณเลยอย่างนี้นะ เห็นไหม เพราะนั้นเราได้ n คือ40 x bar คือ 32.5 เท่ากับ sigma x นะครับ เท่ากับ sigma x อย่างนี้นะ อ่ะ40คูณ 32.5 ได้เท่าไหร่ ขอกดเครื่อง 1,300 พอดีเลย นะฮะอ่ะ 1,300 เท่ากับ sigma x แต่เดี๋ยวก่อน โจทย์เขาบอกว่าเขาอ่านคะแนนผิดไปตัวหนึ่ง คือ28อ่านไปเป็น 2.8 แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าใน sigma x เนี่ยมันจะมี sigma x บวก 2.8 ถูกปะถูกปะ sigma x บวก 2.8 แล้วก็เอา 2.8 เนี่ยย้ายไปลบครับ เพราะนั้น sigma x ที่ผิดเนี่ยนะฮะ sigma x ที่ผิดเนี่ย ตรงนี้ขอเป็น sigma x i ก็แล้วกัน จะได้ต่างนะข้างล่างเป็น sigma x ที่ผิดนะครับ นะ sigma x ที่ผิดก็จะเท่ากับ 1,200 เท่าไหร่วะ คิดไม่ออกอะ <laughs> จับลบเลย 2.8 โอ้ 1,297.2 อย่างนี้นะฮะ ซิกมา x ที่ผิดคือ 1,297.2 ทีนี้ ต้องทำซิกมา x ที่ถูกใช่ปะ ทำใหม่
ครับ
ซิกมา x ที่ถูกเนี่ย มันจะต้องเท่ากับ ซิกมา x ที่ผิด ก็คือ 1,297.2 เนี่ย นะฮะ ซิกมา x ที่ผิดเนี่ย แก้จาก 2.8 ใช่ไหมครับแก้จาก 2.8 ให้กลายเป็น 28 คือทีแรกอ่ะ มันคือ 1,297.2 เนี่ย บวก 2.8 ใช่ไหมมันคือ 1,300 ใช่ป่ะ นะฮะ เดี๋ยวนะ ที่ผิด แก้ให้ถูก อ่าฮะ ต้องบวก28โทษทีต้องบวก28ตรงนี้ ถูกไหมถูกไหม คือ อันนั้นมันคือผิดใช่ป่ะเราต้องแก้ให้ถูกก็คือบวก28นะฮะบวก28หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าไล่เรียงใหม่อ่ะมันคือ 1,300 นะลบตัวที่ผิดก็คือ 2.8 แล้วบวกตัวที่ถูกคือ28อย่างนี้จะเข้าใจกว่าไหม อ่ะอย่างนี้จะเข้าใจกว่าไหม โอเคนะ เพราะนั้นซิกมา x ที่ถูกของเราเนี่ยจะเป็น เลขเมื่อกี้ บวก28โคเท่านี้ 1,325.2 นี่คือซิกมา x ที่ถูก แล้วจะให้หา x bar x bar ที่ถูก ก็คือไอ้ซิกมา x นั่นแหละ 1,325.2 เนี่ยหารด้วยเท่าไหร่วะ40 หารด้วย40 33.13 แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาว่า x bar เท่าไหร่ใช่ไหมครับ โจทย์ไม่ได้ถามหา x bar เท่าไหร่โจทย์ถามหาว่าคะแนนเฉลี่ยที่ถูกต้องมากกว่าเดิมเท่าไหร่มากกว่าเดิมของเดิมมันคือ 32.5 ของใหม่มันคือ 33.13 เพราะฉะนั้น x bar มากกว่าเดิมที่ถูกนะมากกว่าเดิม เท่ากับก็มาลบกันอ่ะใช่ป่ะ 33.13 เนี่ยลบด้วย 32.5 0.63 ฮะพูดถูกด้วยเก่งมากเลย จบ คิดอย่างนี้ไหมตรงกันไหม
ครับ
เยี่ยม เก่งมากฮะดีมากฮะ